สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะครับผม ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับ แซมมี prerunner เกียร์ออโต้มาแนะนำหนึ่งคันนะครับ สวยๆ แบบมีหลังคา แคลรี่บอยทรงเก๋งลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับผม คันนี้เป็นสีขาวนะครับ ปี สองพันสิบแปด จด มกราปี สิบเก้า นะครับผม คันนี้นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่พัน กิโลเมตรนะครับ สวยครับคันนี้แซมดูรถให้เรียบร้อย หน้าเดิมท้ายเดิมช่วงล่างไม่หนิมนะครับ นี่ให้ดูรอบคันก่อนนะครับผม นี่นะ สวยเลยครับคันนี้บอกเลยนะครับผม ให้ดูช่วงล่างก่อนเลยประเดิมก่อนเลย นี่ ดำปื้ดเลยไม่หนิมเลยนะครับ ได้ยางปีใหม่ๆด้วยยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ดันลอปนะ ดูดูดอกแน่นๆเลยนะครับ แน่นๆเลย ไม่ต้องเคลมเลยนะครับ คันนี้แซมดูแล้วนะครับ มี รอยน้อยมากครับ สามารถที่จะล้างขัดสีสปาส่งมอบได้เลยนะ ดู หน้าล็อกโคนะครับ หรือว่าหน้า Z Edition นะ ไฟติดทั้งหมดนะครับผมนะ ดูรังผึ้งก่อนเนี่ย เดิมๆเลยนะ ดู เนี่ยเดิมๆตามการใช้งานปกตินะ เนี่ยดู ฝาหน้าเดิมน็อตเดิมทุกจุดนะครับ สติกเกอร์ชัดเจนนะครับ รอยอาร์คอะไรต่างๆชัดเจนนะครับ sealer เนี่ยไม่มีขาดตอนนะครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ยพลาสติกก็ยังอยู่เนี่ยครับพลาสติกหรือว่าตาไก่นะครับ ยังอยู่ ดูหัวน็อต สวยงามมากนะครับ ตัว L นะครับผมดูซอกเซิร์กสวยดูห้องเครื่องนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับ สะอาดนะครับผม สติกเกอร์มอกนะครับ แผ่นเพจ ไม่มีรอยย้ำของหัวหมุดซ้ายขวานะครับ ดูแก้มเนี่ย สวย สติกเกอร์ก็อยู่เนี่ย ลูบไปก็สะดุดสะดุดนะครับ ดู ตัวถังด้านในต้องไม่เงานะครับเนี่ยเห็นไหมด้านนะครับขาวด้านนะครับเนี่ย ดู รอยอาร์คอยู่ชัดเจนนะครับ น็อตไฟหน้าต้องเป็นสีดำรวมไปถึงน็อตคานต้องเป็นสีดำต้องไม่ใช่สีเดียวกับตัวคานนะครับ ตัว L ชัดเจนนะครับพุกยึดอยู่ครบนะครับ เนี่ย mark ดู mark จากโรงงาน เนี่ยพวก mark เห็นไหม mark จากโรงงานก็อยู่ครบเนี่ยนะครับ เนี่ย สติกเกอร์หม้อน้ำโตโยต้านะครับเนี่ย mark เมิร์กต่างๆดูเนี่ย mark ต่างๆนะครับ หัวนงหัวน็อตสวย ตัว R นะครับเนี่ย mark นะลองดู น็อตยึด ไม่มีรอยไขนะครับ เนี่ยหัวน็อตดำสนิทเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมคานด้านในสวย ดู หัวน็อตไม่หนิมเลยนะครับเนี่ย ปีสิบแปดนะครับวันรู้สึกวันที่สิบสามเดือนอะไรเดือนสิบหรือเดือนสิบสองไม่แน่ใจนะครับ สวยมาก ปั๊มลม เบรก เอ บี เอส แก้มดู สวยเลยเนี่ยสติกเกอร์นะครับ ดูหัวน็อตสวยมาก ฝาเดิมเนี่ยโลโก้โตโยต้าชัดเจนตัว R เดิมสนิทเลยนะครับ ดูกันชนด้านหน้าสิเนี่ย ไม่ต้องเคมเลยนะครับเนี่ย โอ้สวย นะครับ มาเดี๋ยวลองฟัง เสียงเครื่องนิดนึงมันเนี่ยมันมีรอย แสดงว่าปั่นออกนะไม่ต้องเคมให้มัน เสียในเรื่องของสีเนาะจะได้เป็นสีเดิมๆเนี่ย เนี่ยนิดเดียว ลอกสติกเกอร์ตรงเนี้ยออกก็หล่อละเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย อ่ะลองดูซิ เนี่ย เสียงเรียบๆเนียนๆนะครับ ดูแก้มต่อแก้มสวยนะ ยางที่แซมบอกยางปียี่สิบสามนะ อ่ะนี่ยางปียี่สิบสาม นะครับผม ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าแผงข้างด้วย นะครับพวกรวมไปถึงแผงข้างรวมถึงคอนโซลเนี่ยจะเป็นสีเงินเงิน นะครับสีเงิน มีกงมีเก๊ะวางแก้วนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำ piano black นะครับกระจกอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมด central lock นะครับ กุญแจมีให้หนึ่งดอกรีโมทอีกหนึ่งดอกสองดอก แล้วก็กุญแจไขหนึ่งดอกครบเลย กุญแจล็อกแครี่บอยกุญแจล็อกล้ออะไหล่ครบนะครับ อันนี้สวิตช์ตัวนี้น่าจะเป็นตัวฮีเตอร์นะครับ ดูเลขไมล์กันนิดนึง หนึ่งแสนสี่พัน กิโลเมตรนะครับผมเลขไมล์แท้แน่นอน เนี่ยประวัติศูนย์ ดึงก่อน ปึ๊บมา เช็คระยะครั้งต่อไป วันที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่แน่ใจเดือนห้าหรือเปล่าปีหกแปดครับเช็คระยะอยู่ที่เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบแปด กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็ยังใช้ได้อีก ประมาณ หกพัน โล ห้าถึงหกพัน โลนะ สติกเกอร์นะสวยนะดูเติมลมยางก็เนี่ย เขาเขาเคลมว่า ยี่สิบเก้า เนาะ ยี่สิบเก้า สี่ล้อเลย นะครับอันนี้เป็น warranty ของทางที่เปลี่ยนยางมานะหมดเดือน วันวาเลนไทน์พอดี ปีหน้าเดือนหน้านะ ซอกสวยงามนะเห็นไหมเนี่ยซอกสวยเลย เดี๋ยวลองดึงดู ปึ๊บ แหมสวยนะเห็นไหมรอยอาร์คชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลองมุนมุดดูซิคานล่าง เห็นไหมครับไม่มีสนิมเลยเนี่ยดูดำปื้ดเลย เนี่ย โอ้สวยนะบอกเลย ดู เบาะหลังดู มีคนนั่งหรือเปล่าเนี่ย เหมือนไม่มีคนนั่งเลย ดูคนขับนิดนึงเนี่ยคนขับก็ รอยย่นรอยยับนิดเดียวแต่ปีกไม่ได้หักนะครับเป็นรอยย่นของของผ้าเขาเฉยๆ นะปีกยังแน่นอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมปีกยังแน่นอยู่เลยแสดงว่าคนขับตัวน้ำหนักน่าจะไม่เยอะนะครับ ดู เกียร์อัตโนมัตินะครับผม ก็มีที่เท้าแขน ใส่แก้วได้สองจุดนะครับ หนึ่งต่อ เนี่ยโอ้สวยนะรอยองค์รอยอาร์คครบเลย แล้วก็ดูลูกกระบะท้ายเนี่ยครับเห็นมารอยอาร์คนะครับเวลาเราดูลูกกระบะท้ายเนี่ย รอยอาร์คเนี่ยชัดเจนนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะแต่มีเนี่ยเนี่ยชัดเลยเห็นไหมเนี่ยชัดบางทีมันอาจจะยังไม่ได้ล้างนะมันเลยดูไม่ชัดผ่านกล้องนะครับ โอ้ โหดูคัสซี เลี่ยมเลย เนี่ยวิ่งแต่ในกรุงเทพเหมือนวิ่งในกรุงเทพเลยเนี่ย เลี่ยมมากนะ เนี่ยมีรอยเนี่ย ปั่นก็ออกเนี่ยมันไม่ยุบไม่บุบนะครับเนี่ย ดูช่วงล่างหน่อยโอ้โห ถ้อยเสียขาวจั๊วเลย เนี่ยดูเพลา ดูแหนบเนี่ย สวยงามมากเนี่ย รุ่น E นะครับผม สองจุดสี่ E นะ ดูนิดนึงเนี่ย สวยงามนะครับผม ตรงนี้ก็มีรอยเหมือนรอยลักยิ้มไม่ต้องทำอะไรนะไม่มีต้องสังเกตถึงจะเห็น นิดเดียวนะ ดูท้ายหน่อยเนี่ย อึ๊บ อุ้ย อึ๊บ อ่ะดูแคลรี่บอย อ่ะ แคลรี่บอยถือว่าสะอาดนะครับ แต่ตรงนี้มันแตกนะครับ เนื่องจากว่าอย่างเมื่อกี้โชคเชิร์กมันกระแทกเนี่ยมันเลยแตกนะครับผม ตามนี้นะ mark สวยดู เหลี่ยมเลิมสวยมาก สี่ อาร์ นะครับ รอยอาร์คอยู่สวยงามนะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันเนี่ยเหมือนกันนะครับ สี่ แอล เนี่ยซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะครับผม สวย แม็กไลเนอร์โตต้าด้วย อืม ก้มอีกหน่อย สวยเลยบอกเลย ดู ช่วงล่างดำปืดเลยสวยมาก ดู mark ต่อนี่เห็นไหม mark เนี่ย mark เนี่ยก็ mark เนี่ยสวยงามเลยบอกเลย เนี่ยฝั่งซ้ายก็ เบาะเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะครับเนี่ยแทบไม่ได้ใช้งานเนี่ยดู ที่เท้าแขนเห็นไหม ดำปืดเลย อ่ะลองดูต่อเนี่ย สวยๆเลย ฝั่งคนนั่ง ด้านหน้านิดเดียว ผ้ายับนิดเดียวนะครับ ปีสิบแปดนะครับผมจดสิบเก้าลงลงเล่มเรียบร้อยมีหลังคานะครับนั่งสอนสองตอนท้ายมีหลังคา สองพันสี่ร้อยซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบม้า อาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะครับ ภาษี ปีละ แปดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้คือในนามบริษัทหรือในนามนิติบุคคลนะครับ ถ้าซื้อเป็นบุคคลก็ ลดไปครึ่งหนึ่งเหลือไปอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมไม่ต้องตกใจนะแอร์แบ็กคู่นะนี่แอร์แบ็กคู่เนี่ยก็ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของคอนโซลด้านหน้า วิทยุก็มาตรฐานนะครับก็ เอ็ม พี สาม เหมือนเดิมนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ลองเปิดดู เป็นโหมด เปิดเสียงหน่อย อ๋อ อ่ะ
ไอคนที่บอกว่าอิสลามกดขี่ต่างๆนานาเนี่ย
เนี่ยนี่นะครับผม สวยงาม
มันเนี่ยนะยิ่งกว่าเสียอีก
ลืมดึงก่อน
และพี่น้องครับ
เนี่ย เนี่ย mark เมิร์กสวย
พออิสลามมาเนี่ยนะหะดีษบทหนึ่งนะครับท่านอุมัรเนี่ยได้เคยกล่าวว่ายังไง
เนี่ย ดูซอกฝั่งนี้เห็นไหม เนี่ยหัวนงหัวน็อตเนี่ย
วัลลอฮีอินกุนนาฟินญาฮิลียะขอสาบานต่ออัลลอฮ์
ไม่ล้มเลยสวยงามมากนะครับ
ตัวของฉันเนี่ยนะเคยมี
เนี่ยแค่ลอกสติกเกอร์ก็หล่อแล้วครับ ภาษีหมด มกราหกแปดรู้ต้องต่อแล้วล่ะภาษีนะครับเพราะว่าต้องต่อไปปีหกเก้าละหมดแล้วนะครับผม นะครับ สวยงามนะครับปิดฝาก่อน อืม ล็อตนี้เข้ามาคือคันนี้ไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับ หนึ่งแสนสี่พัน กิโลเมตรนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมยางใหม่ เดี๋ยวต่อภาษีให้เรียบร้อยไม่ต้องเคลมเลยนะ ล้างขัดเคลือบส่งได้เลยหล่อๆนะครับ ปี สิบแปด จดปี สิบเก้า นะครับ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ห้าสองเก้า ใบเทานะครับ รถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผม ใครสนใจรีบโทรมานะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง สามารถเอาเบอร์นี้ไป add ไลน์ในช่องค้นหาเบอร์ได้เลยนะครับผม ไลน์ของแซมชื่อ I am Sam นะ ซื้อเงินสดก็คือไม่บวก VAT ใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับผม เสียเพิ่มเติมคือค่าโอนอีก สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ยังไงแซมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ